สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ฟอร์ดปทุมอยู่ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไออาร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ Ford ทุกรุ่นค่ะ วันนี้นะคะอาร์มี Ford Everest นะคะ มานำเสนอเป็นรุ่น Trend นะคะ คันนี้ราคาเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นค่ะเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะให้แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้าค่ะ ให้แรงบิดสูงสุดถึง 420 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะรถของเราจะเป็นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะคะ เกียร์ 10 สปีดค่ะ สามารถปรับเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งทั้งหมดรอบคันแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง ทั้งหมดรอบคันนะคะ ชุดแต่งแต่งให้ฟรีค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดชุดแต่งเริ่มจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะคันนี้ก็ได้แปลงหน้าให้เขาเป็นชุดหน้า F150 Spider นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ชุดหน้า F150 Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วยไฟตัว C นะคะ ทางด้านข้างค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ Ford Ford จะเป็นตัวกระจัง Ford Ford ตัวใหญ่นะคะ อันนี้อาก็ได้ทำสีเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ จะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ให้ทั้งหมด 3 จุดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัว C ค่ะ ไฟตัว C จะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในส่วนทางด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของแผงกันชนทางด้านหน้าตัวเดิมนะคะเนี่ยก็ถอดคืนลูกค้าไปนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟหน้ามาแต่งนะคะ มาพร้อมกับDaily Eye นะคะ ตาสีน้ำเงินค่ะ วงแหวนจะเป็นวงแหวนวงกลมนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นไฟครีบฉลามนะคะนี่ค่ะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ จะมาพร้อมกับตัว Daylight ค่ะ ตัวอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้จะมีขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ ซุ้มล้อชุดนี้นะคะ จะมาพร้อมกับชุดหน้า F150 Spider ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ แม็กนะคะ แม็กคันนี้ ติดตั้งเป็นของ Oasis นะคะ แม็กจะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะตัวนี้ ในส่วนขนาดของยางนะคะจะอยู่ 265 นะคะทับ 50 R20 ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็สามารถที่จะระบุกับ R ได้เลยค่ะ เคสนี้ลูกค้าระบุมานะคะ ว่าอยากได้เป็นลายนี้นะคะของ Oasis R ก็จัดให้ค่ะ ในส่วนของ Ford Everest ของเรานะคะ จะมีบันไดข้างที่มาจากโรงงานมาแล้วนะคะ บันไดข้างของเราสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมเลยนะคะ จะเป็นบันไดข้างสีดำด้านค่ะ มีความทนทานค่ะ ใช้งานได้คุ้มมากเลยนะคะ ในส่วนที่อาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ ตัวครอบแก้มโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ที่เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Everest อยู่นะคะ จะติดตั้งให้ทั้งหมด 4 บานเลยค่ะ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ ติดตั้งให้ไปทั้ง4บานเลยค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะคันนี้ก็ติดฟิล์มของเซรามิกให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นของอเมริกันออโต้ฟิล์มค่ะ ในส่วนของความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะระบุได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ทางด้านหลังนะคะ เราจะมีตรง ตัวไล่ฝ้านะคะ ตรงกระจกหลังค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขีดสีส้มๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไล่ฝ้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตรงกระจกทางด้านหลังค่ะ ในส่วนที่อาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะคันนี้ก็ได้เปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นไฟท้าย LED ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นตัวคาดเอว Everest ให้ด้วยนะคะคาดเอวตัวนี้จะเป็นแบบมีไฟนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเบรกนะคะ แตะเบรกไฟก็จะขึ้น เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปอาจจะ เปิดให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าเป็นไฟยังไงนะคะ อันนี้ก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ Ford Everest ของเรานะคะ ที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ ไฟทางด้านท้ายนะคะ ตรงกันชนค่ะ Ford Everest ของเรานะคะ จะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ นี่ค่ะ จะมีให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ จะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องมองหลังค่ะ ตัวนี้จะ โชว์ที่ตัวหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ ตรงภายในรถค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็ใส่เป็นตัวครอบให้ด้วยนะคะ ตรงมือเปิด ฝาท้ายนะคะ นี่ค่ะ Ford Everest รุ่น Trend ของเรานะคะ เปิดปิดนะคะ ตรงประตูฝาท้ายนะคะ จะใช้เป็นแมนนวลนะคะ จะใช้เป็นมือเปิดปิดนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ จะมีให้ทั้งหมด 7 ชิ้นค่ะ เบาะแถวที่ 3 ตอนนี้อาพับอยู่นะคะ เพราะว่าเอาไว้ตั้งของให้กับลูกค้านะคะ ทั้งหมดของเรามี 7 ที่นั่งค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีช่องต่อไฟนะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะสำหรับลูกค้า น้องๆที่นั่งแถวข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีที่ตั้งแก้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของ ตัวรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวปรับแอร์นะคะ ทางด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมี ตัวเจ้าเสียบช่องเสียบไฟให้ตรงนี้นะคะสำหรับไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนทางด้านบนนะคะ จะมีแอร์ให้นะคะ แถวที่ 3 ก็จะมีนะคะ ในส่วนของตัวช่องแอร์ค่ะ แถวกลางของเราสามารถที่จะพับเรียบลงได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะ บรรทุกของได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถที่จะพับให้มันเรียบนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะค่ะ สามารถใส่จักรยานได้1คันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านหน้าบ้างค่ะ นี่นะคะ เบาะของเรานะคะจะปรับเป็น6ทิศทางนะคะเบาะของคนขับคันนี้เราไม่ได้ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ เพราะเอเวอเรสต์คันนี้จะเป็นตัวราคาเริ่มต้นของเรานะคะเบาะคนขับไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง6ทิศทางค่ะ ปรับเอนได้2ทิศทางนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ กุญแจของเราจะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะคะ จะมาพร้อมกับปุ่ม Start Stop นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะจะมีช่องวางแก้วนะคะ หรือว่าเราจะตั้งรีโมทไว้ก็ได้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ของเราจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ สามารถที่จะปรับเป็นโหมดของเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ในส่วนของจอตัวนี้นะคะ ของเราจะเป็นตัว Sync 3 ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยจริง ๆ ค่ะ ในการเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อโดยการต่อสาย USB ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ทั้งหมดเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงโทรศัพท์ถ้าเราเชื่อมต่อเขาก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปนะคะ เราจะต้องเพิ่มอุปกรณ์คือเพิ่มมือถือเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่านะคะ นี่ค่ะ เพิ่มเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ โอเค นี้ปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดค่ะ หน้าปัดของเราเป็นหน้าปัดสีนะคะ มีสวยงามมากเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะคะ มีขนาดใหญ่มากค่ะ พับเก็บและปรับด้วยไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ปุ่มพับเก็บแล้วก็ปรับจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ทางด้านขวามือของพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟนะคะ เรามีระบบเปิดปิดไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ หมุนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไฟหน้านะคะ ในส่วนของเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แค่เราปลดล็อกก็เปิดได้เลยนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เรามีระบบป้องกันลดการเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยนะคะ คือ ROM นะคะ ลอมค่ะ ลดการเสี่ยงจากการพลิกคว่ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะ จริงๆ ระบบจริงๆ จะมีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้อาการก็จะบอกคร่าวๆไว้อยู่แค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องของเรา Ford Everest ของเราจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาขออนุญาตดับเครื่องรถยนต์ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ใช้มือสอดเข้าไปค่ะ เห็นสลักสีเหลืองไหมคะ ใช้วิธีการเลื่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งของเรานะคะ ดันเขาขึ้นค่ะ นี่ค่ะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ค่ะ Ford Everest ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีแผ่นจะเป็นแผ่นกันเสียงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาดตัวราคาเริ่มต้นของเรานะคะ ออปชันก็ยังเยอะประมาณนี้นะคะ รูปร่างก็สวยประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปของเราก็จะมีระบบเยอะกว่านี้อีกนะคะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ค่ะ เห็นไหมคะ โช้คอัพคู่นี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะ มีความทนทานค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานมากเลยค่ะ รถจะใหญ่ก็จริงนะคะ แต่การเปิดฝากระโปรงหน้าของคุณพี่ผู้หญิงที่บ้านแม่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดเองดูเครื่องยนต์เองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของอะไรทุกอย่างนะคะที่มาจาก Ford นะคะ Ford เรารับประกันให้ 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกันค่ะ ในส่วนทางด้านขวามือทั้งหมดนะคะ จะเป็นไฟฟ้า ในส่วนของตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เราในรุ่น Everest ของเรานะคะ จะมีฝาครอบเครื่องให้ด้วยค่ะ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ของเรานะคะ และระบบส่งกำลังนะคะ เรารับประกันให้ 10 ปีนะคะ 150,000 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นของเหลวทั้งหมดเลยค่ะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเรานะคะ ครั้งแรกเราจะเช็คอยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะ หรือว่า 12 เดือนนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะคะ สามารถที่จะเข้าก่อนได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดใช้รถเยอะนะคะ ให้ดูไมล์นะคะ แต่ถ้าใช้รถน้อยก็ให้นับเดือนนะคะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมดถึง 5 ครั้งนะคะ แล้วก็มีบริการเสริมนะคะ คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับลูกค้าเก่า Ford เราก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดเป็นลูกค้าเก่า Ford ก็สามารถที่จะแจ้งระบุกับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจะแจ้งแคมเปญให้ค่ะ วันนี้อาก็ให้ดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องแล้วก็warranty คร่าวๆจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าแต่งแนวนี้สไตล์นี้ชอบกันไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร 082-222-9244 นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ เหมือนเดิมเลยสามารถที่จะ add LINE หาอาได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น QR code LINE ส่วนตัวของอาค่ะ add มาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยค่ะ สิ้นปีนี้นะคะ เราจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับส่วนลดค่ะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Everest ตัว Trend ของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ